อ้าวคุณผู้ชมครับก็แน่นอนครับอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องยอดฮิตตอนนี้เลยเป็นไวรัลเหมือนกันนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กใน
ค่ะ
Twitter เนี่ยยาวเหมือนกันนั่นคือเรื่องราวของปลาหมอคางดำ
ค่ะ Alien Species
โอ้โหคุณผู้ชมครับคือต้องบอกเลยว่าตอนนี้มันเดือดร้อนไปทุกหย่อมย่าจริงๆนะครับเพราะมีคนที่เป็นชาวบ้านชาวช่องผู้ประกอบการอีกหลายรายนะครับเขาบอกว่าโอ้โหเราจะทำกันยังไงต่อไป จริงๆต้องบอกแบบนี้นะครับไอ้เจ้าปลาหมอคางดำจริงๆมันไม่ใช่สายพันธุ์ที่อยู่ในเมืองไทยเลย
ค่ะ
มันอยู่ที่ต่างประเทศนู่นนะครับปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนเอาเข้ามานะฮะแล้วก็มันก็มีการแพร่พันธุ์แล้วมันแพร่พันธุ์เนี่ยเร็วแล้วเยอะมาก
ค่ะ
ใช่ไหมพี่หมวย
ใช่ค่ะคือเมื่อวานนี้ที่พี่หนุ่มบอกก็คือเวลาที่ออกไข่เนี่ยค่ะ150ถึง300ฟองแล้ว 90% ของไข่อะค่ะก็จะรอดชีวิต
รอด
ค่ะแล้วก็กินทุกชั่วโมงหิวทุกชั่วโมงก็คือกินตลอดทั้งวันวันละ24 มื้อ
เนี่ยครับ มันกินยับคุณผู้ชมบอกเลยมันกินยับเลยนะฮะกุ้งกูลงกูลานี่มันชอบเหลือเกิน
ค่ะ ค่ะ
ลูกกุ้งออกมาปุ๊บมันซัดหมดเลยต่อไปนี่กุ้งจะไม่เหลือละ
ค่ะ
มันจะกินหมดปลาเปลือนะฮะเป็นปลาในท้องถิ่นมันก็ซัดก็หมด
อืม
นี่ฮะมันเป็นปลานักล่าล่ะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
นี่ฮะ ปลาหมอคางดำเนี่ยนะครับจุดสีดำหลังกระพุ้งแก้มเห็นไหม นี่ เห็นไหมฮะ นี่ โอ้โหนี่คือเขาออกลูกเห็นไหม300 ถึง 500 ตัว
ค่ะ
เนี่ยจริงๆจริงๆมันมา150 ถึง 300นะ
ที่เมื่อวานที่พี่หนุ่มบอกค่ะ
นะฮะแต่นี่มันจะเยอะไปนิดนึงนะ
แล้วก็อยู่ได้ทั้งในน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มก็อยู่ได้
ครับ
น้ำเน่าก็อยู่ได้
โอ้โหพี่หมวย
ที่บึงมักกะสัน
ใช่
สสณัฐชาของก้าวไกลบอกอยู่ได้4น้ำเลยน้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อยแล้วก็น้ำเน่า
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับคือเรื่องนี้นะฮะทางทีมข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์ครับโดยคุณอาร์มเช่นเคยครับลงพื้นที่ไปที่บึงมักกะสันนะครับไปสำรวจปลาหมอสีคางดำก็พบว่าเริ่มมีจำนวนน้อยลงแล้วนะครับเหลือแต่ปลาตัวเล็กๆนะฮะส่วนใหญ่ที่เหลือก็น็อกน้ำตายลอยเป็นแพแล้วครับ ขณะที่ประชาชนทั่วไปนะครับก็แห่มาหาปลาก็เริ่มเงียบเหงาแล้วไม่คึกคักเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยมีประชาชนเนี่ยมากันเยอะแยะมากมายในเอ็มนะฮะเป็นชาวบ้านหาปลาจากจังหวัดราชบุรีบอกว่าหลังจากตนเองเนี่ยเห็นข่าวว่ามีปลาหมอสีคางดำแล้วก็ปลานิลรวมถึงปลาชนิดอื่นๆเนี่ยมันลอยขึ้นมาเหนือน้ำจำนวนมากที่บึงมักกะสันตนเองเนี่ยต้องยอมรับเลยปกติแล้วเป็นคนตะเวนหาปลาตามห้วยหนองคลองบึงอยู่แล้วพอเห็นข่าวนี้โอ้โหขนมันลุก
ค่ะ
เห็นแล้วขนมันลุกมันสู้มันอยากได้
ต้องมา
ต้อง มาที่บึงมักกะสันอยากจะได้ไอ้คางดำไปเชยชมเหลือเกิน
ค่ะ
นี่นะ จะสปีชีส์มาจากไหนไอ alien species ที่ไหนไม่รู้แต่มาอยู่ในกับพี่ไทยนี่พี่ไทยซัดหมด
ค่ะ
อะไรมาปุ๊บซัดหมดนี่เหวี่ยงแหปุ๊บ นี่ ปรากฏผิดหวังแล้วฮะคุณผู้ชมครับ
ค่
เพราะปลามันน้อยลงฮะ มีประชาชนก็แห่จับไปก่อนหน้านี้ 2-3 วันแล้วครับไอ้ปลาที่เหลือเนี่ยมันก็น็อกน้ำตายไปหมดแล้ว ตนเองกับเพื่อนตั้งใจว่าจะมาจับปลานิลไปขายแบ่งกันกินกันบ้างเนี่ยนะหรือส่วนปลาหมอสีคางดำเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะกินได้แต่มันก็ไม่นิยมหากจับขึ้นมาได้จำนวนไม่มากก็เดี๋ยวพวกตนก็ทิ้งไว้ละเพราะไม่มีใครรับซื้อหรอก
อืม
เนี่ยฮะเอาขึ้นมาตัวเล็กๆจ้อยๆแบบนี้คุณผู้ชมดูนี่ฮะ เนี่ยครับแต่เขายืนยันนะว่าเขาจับได้ปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่ยอมปล่อยลงสู่แหล่งน้ำเพราะไอ้เจ้าปลาหมอสีคางดำเนี่ยมันจะไปทำลายระบบนิเวศนี่ขนาดชาวบ้านเขายังรู้เลย
อืม ค่ะ
ลองฟังดูครับในเอ็มฮะ
นี้เนี่ยคือไงเราผ่านมาแถวนี้หรือยังไง
ตั้งใจมาที่นี่เลยครับเห็นในโซเชียลเขาลงกันใน
เพราะว่า
TikTok พี่
ครับ
ว่าที่นี่มีปลาลอยเพราะว่าผมชอบยิงปลาอยู่แล้วไง
อืม คือซึ่งมันก็เป็นปลาที่กินได้แต่ทำไมเขาถึงบอกว่ามัน
ใช่ครับ มันทำลายพวกระบบนิเวศพวกปลาเล็กพี่มันจะกินพวกไข่ปลาที
อ่า
เล็กกว่ามันทำให้ปลาพวกเนี้ยมันเติบโตเร็ว
อืมงั้นแปลว่าอย่างคนอาชีพหาปลาเนี่ยก็จะไม่ค่อยชอบไอ้คางดำ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ไม่ค่อยชอบถ้าเป็นไซส์แบบถ้าไซส์ใหญ่ๆตัวใหญ่ๆอะไรเขาก็จะเอากัน
เขาก็จะเอาคือเอาไปกินแต่เขาไม่ชอบที่ว่ามันไปทำลายปลาตัวอื่น
ใช่เอาไปกิน ใช่ใช่ระบบนิเวศมัน เขาส่วนมากทางเพชรบุรีราชบุรีก็มีพวกนี้เยอะเหมือนกันครับ
อืม
ครับ
หาปลามาเนี่ยเจอไอ้พวกคางดำมากี่ปีแล้ว
คางดำนี่ประมาณ นี้มา2 ปีแล้วครับ 2 ปีเนี่ยพี่หนักๆเนี่ยสองเนี่ยปีเนี้ยหนักมากเลย
หนักๆเลยใช่ไหม คือไปที่ไหนบ่อไหนนะแหล่งน้ำไหนเจอ
ครับใช่ใช่เจอรอยทุกแรงน้ำ
โอ้โห โอ้โหน่า
ค่ะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
ทีมข่าวยังได้คุยกับตัวแทนผู้ได้รับผลกระทบจากปลาหมอสีคางดำที่จันทบุรีคุณนิวัฒน์ธัญชาติค่ะคุณนิวัฒน์บอกว่าจันทบุรีถือว่าเป็นพื้นที่ระบาดของปลาหมอคางดำก็ติดมาจากจังหวัดระยองโดยเฉพาะในลูกน้ำต่างๆระบาดเป็นวงกว้างเลยค่ะอย่างบริเวณปากน้ำตะแจะการกำจัดก็กำจัดยากส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ของป่าชายเลนป่าโกงกางถ้าชาวบ้านจะเข้าไปจับก็จะยากมากทีนี้สิ่งที่กังวลก็คือเรื่องห่วงโซ่อาหารเพราะว่าปลาหมอสีคางดำกินทุกอย่างกินสัตว์น้ำวัยละอ่อนกุ้งลูกปลาเศรษฐกิจถูกปลาหมอสีคางดำกินหมดก็จะไม่เติบโตแล้วถ้าสัตว์ต่างๆตายหมดปลาหมอสีคางดำก็จะไปกินพืชแพลงก์ตอนตอนนี้ได้รับผลกระทบอย่างมากนะคะส่งผลไปถึงชาวบ้านแล้วก็ความมั่นคงทางอาหารของมนุษย์จะถูกทำลายต่อไปด้วยอยากเรียกร้องรัฐบาลให้สนับสนุนงบที่จะมารับซื้อให้กับชาวประมงโดยให้ราคาที่เหมาะสมแล้วก็อยากให้ชาวบ้านทำประมงจับปลาขึ้นมาขายเพื่อสร้างรายได้แล้วก็ทำลายปลาหมอสีคางดำไปด้วยรวมไปถึงอยากจะให้นำมาแปรรูปเป็นอาหารสัตว์เพื่อจะเพิ่มมูลค่าเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ
นี่ครับ
จันทบุรีเนี่ยน่าจะระบาดติดต่อมาจากจังหวัดระยองก็ในแม่น้ำพังราชระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีคลองสาขาต่างๆเช่นปากน้ำกระแจะโครงการพระราชดำริอ่าวคุ้งกระเบนเพราะนั้นก็ระบาดเป็นวงกว้างส่วนการกำจัดเนี่ยมันกำจัดได้ยากเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะอยู่ในภูมินิเวศที่เป็น เป็นป่าชายเลนป่ากงกลางซึ่งเราจะเข้าไปจับเนี่ยยากมากปัจจุบันเนี่ยครับชาวบ้านก็จับเอามาทำเป็นปลาแดดเดียวมาเป็นอาหารได้แต่ถามว่าอร่อยไหมมันก็ไม่ได้อร่อยวันนี้ถ้าเรากังวลเป็นภาพรวมเนี่ยเราเป็นภาพรวมทั้งประเทศเนี่ยเราก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องห่วงโซ่อาหารตัวเขาเองเนี่ยเขาจะกินสัตว์น้ำไว้อ่อนในขณะเดียวกันเนี่ยลูกเขาเนี่ยเล็กๆเขาก็จะกินพวกพืชแพลงก์ตอนไข่ของสัตว์น้ำไว้อ่อนมันก็เป็นกระบวนการที่คุมกำเนิดของห่วงโซ่อาหารในระบบนิเวศเราไปเลย
ขณะที่คุณบรรเจิดอุดมสมุทรอิรันเป็นเครือข่ายรักอ่าวไทยตอนบนสมุทรปราการบอกว่าที่สมุทรปราการไม่ว่าจะเป็นตามตรอกซอกซอยทั้งหมดที่เป็นแหล่งน้ำชาวบ้านจะเจอปลาหมอสีคางดำหมดนะคะรวมไปถึงแหล่งน้ำสาธารณะทะเลคลองห้วยบึง ตอนนี้ปลาเศรษฐกิจในพื้นที่ปลากระบอกกุ้งเนี่ยหายไปเยอะสูญสิ้นไปหมดเพราะว่าปลาหมอคางดำ
เฮ้ยเรื่องนี้มันมีมานานแล้วนะ แต่ว่าทางหน่วยงานรัฐไม่ให้ความสำคัญ ก่อนที่จะเป็นปลาหมอคางดำเนี่ย มันเป็น Eleven Tiger ก่อนนะ ในบ่อที่ ผู้เพาะเลี้ยงเนี่ย ผมว่ามันยังกำจัดง่ายนะ เพียงแต่ว่ารัฐเข้าไปดูแลเยียวยาให้เขา แต่ไอ้แหล่งน้ำสาธารณะไม่ใช่ เช่นทะเล เช่นคลอง ห้วยบึงต่างๆเนี่ย ผมว่ายากแล้วนะระบาดลงทะเลแล้วนะไอ้น้องๆที่มันลงไปใส่เคยอ่ะมันบอกไอ้หมอคางดำเพียบเลย มันทำให้ปลาเศรษฐกิจสูญสิ้นหมดอ่ะกุ้งเคย มันทำให้ระบบนิเวศเสียหมด เพราะว่ามันกินเก่ง โตช้าขยายพันธุ์เร็ว ผมว่าการกำจัดมันไม่ยากหรอกเพียงแต่ว่าหน่วยงานให้ความสำคัญเท่าไหร่อ่ะ
นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับ คือมันไม่ได้เดือดร้อนแค่ในที่กรุงเทพอย่างเดียวนะ มันลามไปหมดเลยอย่างเมื่อกี้ที่ไหนนะพี่หมวย
ค่ะ เมื่อกี้มีที่จันทบุรีมีที่สมุทรปราการ
สมุทรสาครเหมือนกันโอ้โหเขาบ่นเลยนะครับคือเรื่องนี้เนี่ยนะฮะทางฝั่งของประธานกลุ่มประมงพื้นบ้านครับชื่อพี่สุรเดชครับกับทางพี่สมศักดิ์นะฮะซึ่งเป็นชาวประมงในพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่าทุกวันนี้นะเชื่อไหมไอ้ปลากระบอกที่พวกผมหากันเนี่ยมันหายหมด
ค่ะ อืม
มันหายหมดเลย
ค่ะ
พอเป็นลูกปลากระบอกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะคุณผู้ชมครับคือพี่เขาบอกเลยว่าไอ้คางดำมันสอยเรียบ
กินหมด
มันกินหมดมันไม่ใช่แค่ว่าปลากระบอกอย่างเดียวนะมันไปสอยลูกปูลูกกุ้ง นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะมันเคยแบบมีสัตว์น้ำเกิดใหม่เนี่ยมันก็จะโตขึ้นมาแต่เนี่ยมันยังไม่ทันจะโตเลยไอ้คางดำมันสอยหมดเนี่ยนะฮะจนแทบทุกวันนี้มันแทบจะไม่เห็นแล้วนะครับแม้กระทั่งไอ้ตัวเคยที่ใช้ทำกะปิตอนนี้ก็ลดน้อยลง ชาวบ้านนี่เขาก็จับปลาหมอสีคางดำหรือไอ้คางดำเนี่ยนะไปจับได้ในทะเลด้วยนะครับเอามาปรุงอาหารนะ อย่างเช่นไอ้คางดำแดดเดียวนะไอ้คางดำก็เอาไปอะไรนะเอาไปทอดกรอบก็กินก็มี
มีค่ะ
ทำต้มยำนี่ก็มีหลากหลายรายการครับโอ้โห เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ปลาหมอสีคางดำนะฮะถ้ามันจับได้ในทะเลเนี่ยมันจะอร่อยกว่าปลาหมอสีคางดำในน้ำจืด แต่ถ้าปลาหมอในน้ำจืด
อืม ค่ะ
มันจะอร่อยกว่าในน้ำคลำ
อ่า น้ำเค็มอร่อยกว่าน้ำจืด แล้ว
น้ำจืดจะอร่อยกว่าน้ำคลำ
น้ำจืดอร่อยกว่าน้ำคลำ
เพราะน้ำคลำมันก็จะมี feel หน่อย feel ลักษณะแบบนั้น
ค่ะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับคือมันเยอะจริงๆไม่รู้จะทำยังไงสุดท้ายนะก็ต้องพยายามหาทางกำจัดมันเนี่ยนะครับ โอ้โหเขาบอกตอนนี้นะมีจุดรับซื้อใช่ไหมพี่หมวย
มีจุดรับซื้อค่ะแล้วก็ตามที่ท่านธรรมนัสแถลงเมื่อวานนะคะจากกิโลละ8 บาทก็จะเป็น15 บาทด้วยปลาหมอสีคางดำ
นี่ อ่ะให้คุณผู้ชมลองได้ดูหน่อยเขาบอกมานี่
ค่ะ
อ่ะมาแล้วนี่อ่ะ
นี่
นี่
ค่ะ
นี่มาแล้ว
อันนี้จากน้ำไหนคะ น้ำเค็ม <laughs> บึงมักกะสัน
มักกะสันนี่แหละ ตอนแรกถามแล้วบอกอามเอามาจากไหนน้ำเค็มใช่ไหมมักกะสันละพี่
โอเค
เพราะน้ำเค็มมาไม่ทันเขาบอก
ค่ะไออร่อยอร่อยไม่มา
ไม่มาเอาน้ำมักกะสันไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
นี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างนี้
ค่ะ
นี่คืออะไรพี่หมวย
นี่คือให้พี่หนุ่ม <laughs> พิสูจน์ความอร่อยค่ะ
เมื่อวานเนี้ย
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของไอ้หมอเขียว
หมอเขียวกับ
กับไอ้หมอพุทธ
ค่ะ
เอาไอ้น้ำต้มมาตั้งให้กินอีก
ให้พี่
ผมกับทนายแก้วก็ต้องกิน
ค่ะ
เปลือกไม้แทะหมด
วันนี้ก็
มาอีกแล้ว
ค่ะ
นี่
แต่อันนี้ทอดมาอย่างดีค่ะพี่หนุ่มแม้ว่าจะมาจากบึงมักกะสันก็ตาม
อามบอกแล้วพี่โรยเกลืออย่างดี โรยเกลือมาอย่างดีเอา
ค่ะ
ลองหน่อย
ค่ะ
อุ้ยแต่มันนิ่มนะทอดกรอบเลยมันนิ่มขนาดนี้เนี่ย เลยบอกทอดกรอบไง
เขาบอกว่าขึ้นมาจากกระทะร้อนๆนะเสิร์ฟสำหรับพี่หนุ่มโดยเฉพาะ
เฮ้ยจริงเหรอพี่หมวยมันนิ่มมากเลยอะ โอ้โหที่หลังขอโทษนะผู้ชมที่หลังมันก็ทอดใกล้ๆหน่อยก็ได้ นี่
ค่ะ
โอ้โหตายแล้ว นะนี่
ค่ะ
เนื้อขาวๆอย่างนี้
ชิ้นเล็กไปไหมคะพี่หนุ่ม
เดี๋ยวสิพี่หมวยใจเย็น เอานี่นี่นี่เอานี่เอา
อ้าว
นี่เห็นไหมเห็นยัง
ค่ะ
นี่ มันเนื้อมันจะขาวๆแบบนี้นี่อยากให้เห็นเนื้อข้างในมัน
ค่ะ
นี่กล้องนี้นี่ เห็นไหมเนื้อมันจะขาวๆอย่างนี้เห็นไหม แต่นี้ไม่มีไอ้อะไรมาจากนั่นนะ
<laughs>
เฮ้ย
อร่อย
อร่อยพี่หมวย
ค่ะ
พี่หมวยลองเลย
<laughs>
เอา
ค่ะ แม้ว่าจะเย็นๆแล้วก็ตาม <laughs> ค่ะ
พี่หมวย
นี่นะคะ นี่ ค่ะกล่องนี้นะคะ
<laughs>
อร่อย อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
คือมันเหมือนกับ
อืม
ปลาอะไรปลานิลน่ะ เหมือนปลานิล
ใช่ค่ะ
เหมือนปลานิล
อืม
อร่อยอร่อยอร่อยพี่หมวย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะนี่ขนาดเกลืออย่างเดียวนะคะไม่มีน้ำจิ้มแซ่บๆ
เกลืออย่างเดียว
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องกินนี่
กินข้าว
คีนัว
<laughs> ข้าวพี่หนุ่มต้องเป็นข้าวกินนัว
คีนัวเพื่อสุขภาพ
ค่ะ ค่ะอร่อยค่ะพี่หนุ่ม
อร่อย
ค่ะ
กินได้
อืม ค่ะ อืม
อ่ะโอเค
ค่ะ
เนี่ยนะครับ คือจริงๆแล้วถามว่ากินได้ไหมกินได้ผมว่าอยู่ที่วิธีการทำมากกว่าอย่างอันนี้เขาทำมาอร่อยมาก
ค่ะอันนี้ทอดอย่างเดียว
นะฮะ ทอดอย่างเดียวเลย
ค่ะ
เนี่ยนะทอดกรอบแต่ผมเห็นสภาพปลาแล้วเมื่อวานเอามาให้ดู
อืม ค่ะแบบเป็นๆเลยตัวเป็น
แบบเป็นๆเลยพี่เดี๋ยวผมเอาไปน็อกให้แล้วก็
ๆจัดการปรุงมาให้พี่หนุ่ม
จัดการให้ แล้วอาร์มบอกว่าพี่มันตายยากมาก
ค่ะ
เพราะขนาดเขาบอกแม่บ้านเนี่ย แล่งมาแล้วนะ
ค่ะยังไม่ตาย
เขาเรียกนะเขาเรียกแล่งหรือเขาเรียกนะ
แล่
เดินแล้วอย่างเงี้ยบ้างบ้าง
ออกบ้างปลา
บ้างเงี้ยมันยังดิ้นดับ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 อย่างงี้อยู่เลย
อ๋อ มันแข็งแกร่งมาก
แต่มันแข็งแกร่งมากนะมันทนมากขนาดเอามีดบาดบาดบ้างบ้างมันเนี่ย
ค่ะ
มันยังปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เนี่ยฮะ
อืม ค่ะ
สุดท้ายแล้วพี่ไทยก็ สอยหมดแต่อร่อยแต่ประเด็นมันคืออย่างนี้คุณผู้ชม
ค่ะ อืม
ถ้าเรายังปล่อยมันเอาไว้อยู่ในระบบนิเวศของประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ไอ้พวกกุ้งไอ้พวกปลาต่างๆนานาในท้องถิ่นเราเองเนี่ยจะหายไป
อืม
และอีกหน่อยคุณจะหาปลาเหล่านั้นกินไม่ได้คุณต้องไปสั่งมาจากต่างประเทศเข้ามากิน
โห
ทั้งๆที่มันเป็นปลาของเราเอง
ค่ะ
มันจะกลายเป็นแบบนั้นเพราะอะไรเพราะไอ้พวกนี้ไอ้คางดำเนี่ย
อืม
มันจะสอยหมด
อืม
มันต้องรีบหาทางกำจัด
ค่ะแล้วตอนนี้แพร่ระบาดไปทั้งหมดแล้ว16จังหวัดนะคะ16จังหวัด อืม
เนี่ยนะ
ค่ะ
อร่อย เนี่ยนะ
<laughs>